สวัสดีครับ วันนี้ผมชัชวาล ชลีวงษ์นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเปิดโอกาสดีๆ ของบริษัทจอยคอย คอมมิชชั่นจำกัดนะครับ ว่าบริษัทจอยคอยเป็นบริษัทอะไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็แนะนำตัวผมรอบหนึ่งนะครับ ผมนะครับประสบความสำเร็จกับบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นจำกัดแล้วนะครับ ในตำแหน่ง Director นะครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับ ก็ชื่อเต็มก็ชัชวาล ชาลีวงษ์นะครับ ภายใต้ทีมนะครับ ทีมไฟตาของเรานะครับ เจ้าของบริษัทของเรา ดรสมชาย หัสชุรหานะครับ เป็นคนแรกของประเทศไทยหรือของโลกก็ได้นะครับ ทำบริษัทจอยคอยนะครับ เป็นขายตรงโมเดลทีแสนล้านแล้วนะครับนะครับ ต้นแบบเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับและพร้อมกับลูกชายอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณหัตถ์ชรีหารนะครับ ผู้นำของบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นจำกัดนะครับ เป็นแบบอย่างกับสมาชิกหลายท่านนะครับ เพราะท่านเป็นผู้นำที่เป็นต้นแบบและเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือมาก แล้วสองท่านนี้คุณดรสมชายหัตถ์ชรีหารกับคุณหัตถ์ชรีหารนะครับ เป็นคนที่วิสัยทัศน์กว้างใจและเป็นคนใจบุญนะครับ หนึ่งในนั้นท่านก็เป็นคนหน้าตาดีด้วยนะครับ นี่ครับวิสัยทัศน์ของดรสมชายหัตถ์ชรีหารนะครับ ท่านก็ทำให้คนประสบความสำเร็จกับธุรกิจจอยคอยหลากหลายนะครับ หลากหลายอาชีพนะครับ มาทำธุรกิจจอยคอยนะครับ ประสบความสำเร็จกันนะครับ สามารถทำรายได้เดือนละแสนเดือนละล้านนะครับ ให้กับตัวเองนะครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับครอบครัวดีขึ้นนะครับ ก็ท่านประธานดรสมชายก็ท่านเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คนไทยนะครับ มีธุรกิจดีๆได้ทำนะครับ แล้วก็คุณหัตถ์ชรีหารนะครับ แล้วก็มา มาแบ่งงานหรือมาช่วยงานพ่อนะครับ ด้านเทคโนโลยีนะครับ สร้างนะครับ สร้าง ไอมาร์ค นะครับ แล้วสร้างกระบอกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วสร้างระบบออนไลน์นะครับ ให้สมาชิกทำงานง่ายนะครับ ธุรกิจของเราสามารถทำผ่านออนไลน์ได้แบบง่ายๆนะครับ ด้วยคุณหัตถ์ชรีหารนะครับ ท่านมาบริหารด้านระบบออนไลน์โดยเฉพาะเลยนะครับ สื่อให้เห็นว่าบริษัทจอยคอยนะครับทำเป็นธุรกิจรุ่นใหม่นะครับ เหมาะกับยุค ศูนย์จุดสี่ เอ่อ สี่จุดศูนย์ หรือ สี่จี นั่นเองนะครับ ทุกท่านสามารถมีโทรศัพท์และทำธุรกิจจอยคอยได้แบบง่ายๆนะครับ ด้วยระบบออนไลน์ของบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นจำกัด ครับแล้วก็บริษัทจอยคอยนะครับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะครับ ได้รับรางวัลจากสคบนะครับสำนักงานผู้คุ้มครองผู้บริโภคนะครับท่านประธานก็ได้รับรางวัลนี้ครับเป็นรางวัลที่ภูมิใจมากๆนะครับเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายและได้ใบสคบแล้วได้รางวัลด้วยนะครับ แล้วรางวัลที่สองได้ให้คัดเลือกรับรางวัลเทพทองนะครับครั้งที่หกประเภทองค์กรดีเด่นนะครับเปิดพศสี่ห้าสี่หกก็ได้รับรางวัลนี้ได้มาจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับสื่อให้เห็นว่าท่านประธานเป็นคนที่ใจบุญนะครับ แล้วบริษัทจอยคอยตึกหนึ่งในสามของประเทศไทยนะครับให้คัดเลือกรับรางวัลอาเซียนอวอร์ดด้วยมี ซี พี เวลต้าและจอยคอยนะครับหนึ่งในนั้นบริษัทจอยคอยได้รับรางวัล ใบนี้ ใบอาเซียนอวอร์ดมานะครับได้รับรางวัลอาเซียนอวอร์ดนะครับเป็นบริษัทที่แนวใหม่นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับแล้วบริษัทจอยคอยครับรวยกระจายนะครับ ใครมาทำก็สามารถประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆนะครับแต่บริษัท ซี พี เวลต้าเราไม่สามารถเป็นเจ้าของร่วมกับบริษัทเหล่านี้ได้นะครับแต่บริษัทจอยคอยเราสามารถเป็นเจ้าของร่วมได้ แล้วครับ และอีกหนึ่งรางวัลนะครับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของบริษัทจอยคอยนะครับได้มาจากรัฐบาลนะครับนายกหลายสมัยนะครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับถึงห้าสิบห้าถึง ปัจจุบันนี้เลยนะครับห้าสิบเก้านะครับหลายปีมากๆนะครับสื่อให้เห็นว่ารัฐบาลนะครับมาส่งเสริมธุรกิจของบริษัทจอยคอยนะครับให้คน หลายคนนะครับเข้ามาทำและปลอดภัยนะครับหมายความว่ารัฐบาลมาส่งเสริมครับสื่อให้เห็นว่าธุรกิจเรามั่นคงมากๆนะครับสร้างรายได้ได้นะครับ วันละพันถึงวันละหมื่นห้านะด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับแล้วด้วยธุรกิจที่แตกต่างกว่าคนอื่นนะครับ นี่ไงครับ ก็คุณหัตถ์ชีหารครับได้เกียรติกับนายกปัจจุบันนี้ครับเป็น นะครับ สร้างครับจุดแข็งนะครับ Thailand นะครับ สี่จุดศูนย์ นะครับหรือ สี่จี นั่นเองเป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ นายกก็มาเยี่ยมชมนะครับ ครับสุดยอดเลยนะครับคุณหัตถ์ชีหาลูกชายธรรมทานนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะมา รับ สืบทอดหรือจะมาทำให้ธุรกิจจอยคอยเติบโตไปข้างหน้าได้รวดเร็วนะครับแล้วท่านประธานก็ได้รับรางวัลหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะครับได้เกียรติรับรางวัลนี้ด้วยนะครับนี่ครับเอ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยหรือ ครับหรือ หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์นะครับให้รับเกียรติไป ยินดีกับท่านด้วยนะครับหลายท่าน นี่ครับหน้าตาของบริษัทจอยคอยนะครับ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เป็นห้างนะครับ เป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อเจ้าแรกของเมืองไทย หรือเจ้าแรกของโลกนะครับ ที่เปิดให้คนทั่วไปมาเป็นสมาชิกร่วมและทำธุรกิจของตัวเองได้นะครับ เปิดมาแล้วนะครับ สร้างมาแล้วนะครับ อันนี้สาขาอยู่หาดใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆนะครับ ชั้นแรกเป็น เป็นสินค้านะครับของเครือสามารถมากกว่า สี่หมื่นรายการนะครับ ชั้นที่สองเป็นนักธุรกิจนะครับ ชั้นที่สามเป็นห้องประชุมนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอกาสนะครับ โอกาสสร้างรายได้รายเดือนละล้านกับธุรกิจจอยคอยเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าด้วยวิสัยทัศน์ของท่านประธานและด้วยทีมไฟตาของเราและสนับให้สนับสนุนให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว เหมือนยุคนี้นะครับ นี่ครับบริษัทจอยคอยเราเราสามารถขยายไปทั่วประเทศไทยแล้วทั่วโลกได้ได้ได้ด้วยเพราะว่าแล้วคนประสบความสำเร็จครับปีที่ผ่านมานะครับ สิบสาม สิบสี่ นะ สิบห้า จะเข้ามาเนี่ยครับ ก็มีคนประสบความสำเร็จนะครับ มากกว่านะครับ มากกว่า ห้าร้อย กว่าชีวิตนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลย หลายคนมาทำประสบความสำเร็จได้แค่ปีเดียวนะครับ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้รถได้บ้านนะครับ แล้วมีธุรกิจที่ดีไปต่อยอดนะครับ บางคนก็ได้เดือนละล้านนะครับ บางคนก็ได้เดือนละแสนนะครับ บางคนเดือนละหมื่นเนี่ยครับ เยอะแยะครับ ก็โอกาสของท่านมาแล้วครับ ในงานก็มีงานมีมอบรางวัลครับ ทุกปีนะครับ รางวัลเงินสี่ล้านนะครับ ก็รถป้ายแดงนะครับ สองคันนะครับ ทุกปีนะครับ คันละ ปีกายนี้ก็ปีปีพศสองพันห้าสิบแปดครับ มีรางวัลเบนซ์นะครับ สองล้านกว่านะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ปีนี้จะน่าจะเป็น Fortuner นะครับ ล้านแปดนะครับ ตัวท็อปนะครับ และเงินรางวัลอีกสี่ล้านนะครับ รถมีรางวัลสามคันนะครับ ปีนี้จัดที่เมืองทองนะครับ ครับ ใครอยู่ใกล้ ใครอยากมาเรียนรู้หรือศึกษาธุรกิจจอยคอยอย่างเต็มที่นะครับ เปิดใจนะครับ มาศึกษาในงานใหญ่ๆได้นะครับ นี่ไงครับ ธุรกิจจอยคอยครับ ต่อไปหรือตอนเดี๋ยวนี้นะครับ สามารถมีกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ยอดได้รวดเร็วนะครับ ของมาส่งถึงบ้านเลยนะครับ นี่ครับ เราสั่งของอยู่บ้านนะครับ ผ่านเน็ตผ่านอะไรนะครับ ผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ผ่านแท็บเล็ตของทุกท่านนะครับ ทุกท่านก็สามารถมีธุรกิจและสามารถซื้อของผ่านเน็ตได้นะครับ เขาก็มาส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านเลย นี่ครับ ยุคต่อไปนะครับ บริษัทจอยคอยก็เหมาะมากนะครับ เพราะธุรกิจของเราเป็นเป็นธุรกิจที่เหมาะกับยุคคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เพราะมีเครื่องมือเครื่องมือนะครับ ระบบออนไลน์นะครับ สะดวกให้ทุกท่านทำงานและทำธุรกิจได้ง่ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านประธานก็ได้ลงหนังสือ Leader Time นะครับเป็นโอกาสนะครับ โอกาสดีๆที่มีรู้สึกสู่เส้นทางนะครับมูลนิธิแสนล้านนะครับ ธุรกิจของบริษัทจอยคอยนะครับ เป็นธุรกิจที่คนไทยทำเข้ามาปีที่สิบสาม สิบสี่แล้วนะครับ หรือปีที่สิบห้าแล้วนะครับ นี่ครับสุดยอดนะครับ นี่ครับสินค้านะครับ หลายคนว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับ ครับสินค้าในห้างของเราครับสะดวกซื้อครับแค่เราเปลี่ยนที่จ่ายนะครับ มาจ่ายในห้างบริษัทจอยคอยนะครับ ทุกท่านก็สามารถมีรายได้กลับคืนไปนะครับ มีสินค้ามากมายหมื่นกว่ารายการนะครับ ซื้อมาม่าปลากระป๋องยาสีฟันแฟบน้ำดื่มต่างๆครับเอ็มร้อยกาแฟนะครับ ทุกท่านก็สามารถแปลงรายจ่ายทุกอย่างให้กลับมาเป็นรายรับนะครับ ส่วนใหญ่เราซื้อของทั่วไปได้แค่สแตมป์ส่วนลดนะครับ แต่ซื้อของในห้างจอยคอยได้สตังค์นะครับ แล้วทุกท่านก็สามารถทำธุรกิจของทุกท่านได้แบบง่ายๆนะครับ ยังไงครับ แปลงทุกรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับของทุกท่านนะครับ เติมเงินมือถือนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ของ J&C เรานะครับ นี่ครับ แล้วก็กลุ่มประกันภัยนะครับ กลุ่มอุบัติเหตุหรือทรบรถนะครับต่างๆนะครับบล็อกเกอร์ของในประเทศไทยเขามาร่วมบริษัทจอยคอยเรียบร้อยนะครับ แค่ทุกท่านเปลี่ยนที่จ่ายนะครับ มาจ่ายบริษัทจอยคอย เงินเหล่านั้นที่ทุกท่านจ่ายไปนะครับ จะเป็นคะแนนและให้ทุกท่านได้เงินกลับคืนมาด้วยนะครับ นี่ครับท่านประธานก็ได้ลกได้ยกย่องกับสื่อเอกสาร Leader Time หลายเยอะแยะเลยครับ ติดหน้าปกนะครับ เป็นคนที่วิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ เป็นคนใจบุญนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างผู้นำนะครับ ในบริษัทจอยคอยนะครับ น่าเชื่อถือมากนะครับ นี่ครับโฆษณาของบริษัทจอยคอยก็มีทันเอานะครับ ทางด่วนลักษณะนี้นะครับ หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์สินค้าขายดีอันดับหนึ่งก็ติดป้ายรถเมล์นะครับ หรือสามารถเข้าศึกษาทาง Google ก็ได้นะครับ ผ่าน YouTube หรือ Google ก็ได้นะครับ แค่เราพิมพ์ว่าบริษัทจอยคอยทุกท่านก็เข้าใจทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะว่าธุรกิจเราเหมาะมากๆนะครับ เป็นธุรกิจที่รวดเร็วครับ ทันสมัยนะครับ นี่ครับห้างของเราเป็นต้นแบบอย่างเงี้ยครับ สวยมากนะครับ วันนี้เชิญให้ทุกท่านนะครับ มาเป็นเจ้าของห้างร่วมกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เปิดมากกว่าร้อยสาขานะครับ ก็ซื้อนะครับ ซื้อ ซื้อผ่านเน็ตซื้อผ่านห้างก็ได้ครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับ รูปแบบข้างในนะครับจึงเป็นลักษณะนี้ครับ รูปแบบที่สวยโมเดลเทจมากนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นห้างนะครับนี่ด้วยฝีมือคุณหัตถ์ชรีหานด้วยนะครับ เป็นคนที่ว่านำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เหมาะกับยุค สี่จี นี้นะครับ ให้ทุกท่านทำธุรกิจได้ง่ายนะครับทำหน้าจอทำอยู่หน้าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นี่สินค้านะครับ หลากหลายนะครับ หลายคนอยากมีแฟรนไชส์ก็สามารถไปเปิดอยู่บ้านนอกก็ได้ครับ ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ทุกท่านก็จะมามีสามารถมีร้านค้าที่ทันสมัยนะครับนะครับ แล้วก็มีระบบชีเวเลตนะครับ ทันสมัยนะครับ เปิดร้านช็อปๆเล็กๆก็ได้นะครับ อันนี้โค้ชใหญ่เรานะ อาจารย์สิทธิ์ศรีบานนะครับ นี่ไงครับ ครับ ต่อไปนะครับ เนี่ย ธุรกิจเราก็เติมซื้อซื้อของผ่านเน็ตนะครับ ซื้อของผ่านหน้าจอโทรศัพท์ก็ได้หรือ หรือทำธุรกิจหน้าจอโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แล้วเช็ครายได้หน้าจอโทรศัพท์ก็ได้ครับ เช็คทุกอย่างเรื่องของธุรกิจจอยคอยหน้าจอโทรศัพท์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ขยายสายงานหรือทำธุรกิจก็ได้แบบง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีรถ เอ็น Shop ด้วยนะครับ เคลื่อนที่นะครับ ทันสมัยนะครับ ด้วยฝีมือคุณหัตถ์ชรีหารนะครับ เป็นรถที่สุดยอดนะครับ มีสินค้าทุกอย่างนะครับ เหมือนห้างทั่วไปเลยครับ ครับ สินค้าของเราก็มีคะแนนได้เงินคืนครับ หลายคนมีอาชีพนะครับ ถ้าอยากมีรถนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ รถที่ว่าเป็นโลโก้ของบริษัทจอยคอยครับ เป็นแฟรนไชส์เคลื่อนที่นะครับ ทุกท่านไปขายขายอยู่ไหนก็ได้นะครับ ขายแถวบ้านต่างจังหวัดยกตัวอย่างนะครับ ทุ่งนาไร่มันนะครับ สามารถขายได้ทุกที่นะครับ มีครับ พอมีเครื่องคอมเครื่องอะไรครบแล้วนะครับ โอ้โห ทุกท่านจะมีอาชีพที่มั่นคงให้ลูกหลานด้วยนะครับ นี่ครับโมเดลเทรดแสนล้านนะครับ ธุรกิจของเรานะครับ นี่ครับก็สร้างหลายจังหวัดนะครับ นี่ครับ สร้างเลยครับในไม่ได้ซื้อที่ครับ ธุรกิจจอยคอยนะครับ สร้างที่จริงๆเลยครับ ให้ทุกท่านมาทำธุรกิจได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับ คนหลากหลายนะครับ สาขาอยู่หาดใหญ่นะครับ คนเข้าไปครับ ของถูกมากครับ นี่ครับ วันนี้ชวนให้ทุกท่านเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ แล้วให้แปลงรายจ่ายทุกอย่างให้กลับมาเป็นรายรับนะครับ นี่ครับ บริษัทจอยคอยก็ได้ยิ่งใหญ่มากนะครับ ได้รับเกียรติให้กับ บริษัท หรือธนาคารของประเทศกรุงเทพใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ออกบัตรเครดิตนะครับ บัตรตัวนี้ดียังไงครับ ดีมากๆครับ ฝากของ ซื้อรูดผ่านบัตรเนี่ยครับ ก็ได้เงินกลับคืนมาครับ รูดอยู่ไหนครับ เติม เติมโทรศัพท์ เออ เติมอะไรก็ได้หมดนะครับ นั่นแหละ เติมได้หมดเลยครับ ทุกท่านสามารถได้เงินกลับคืนมาด้วย นะครับเนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ของบัตรนะครับค่าเราฝากเดือนนะครับร้อย ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกท่านสามารถมีบัตรรูดแบบมีคะแนนและทุกท่านก็ได้เงินกลับคืนมาครับ สามารถคลิกทั่วไปสามารถทำธุรกิจบัตรนี้ได้แบบง่ายนะครับ ตัวผมก็มีสองบัตรเลยนะครับเนี่ย ของจองกับบริษัทนะครับ ด้วยวัตถุกรรมครับเครื่องมือนะครับ การสื่อสารสะดวกนะครับ เอาโทรศัพท์ทำธุรกิจได้นะครับ ซื้อของผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะครับ นะครับ สะดวกสบายนะครับ บริษัทจอยคอยก็มีสาขา เกือบทุกจังหวัดแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ ก่อนอื่นเราจะทำธุรกิจจอยคอยนะครับ หรือธุรกิจอะไรก็ช่างนะครับ ดียกตัวอย่างบริษัทจอยคอยนะครับ เราต้องมีทีมนะครับ ถ้าทุกท่านมีทีมสนับสนุนนะครับ ทุกท่านจะสามารถมีข้อมูลได้รวดเร็ว และประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ ผมจะแนะนำทีมไฟตาของเรานะครับ เพราะว่าผมก็อยู่ในทีมนี้นะครับ ทีมเราใหญ่มากครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ นี่ครับยิ่งใหญ่มากครับ ทางออนไลน์ออฟไลน์มีครบครับไฟสตาร์ออนไลน์นะครับ สุดยอดนะครับ เครื่องมือครับออนไลน์สร้างขึ้นมา หกแสนนะครับ ทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของได้แบบง่ายๆนะครับออฟไลน์นะครับ มีแฟ้มคุยลูกค้าซีดีนะครับ ขั้นตอนการทำธุรกิจยังไงนะครับ มีครบให้ทุกท่านแล้วครับ เครื่องไม้เครื่องมือครับ มีครบแล้วนะครับ วันนี้ถ้าทุกท่านอยู่ในทีมไฟตานะครับ ทุกท่านก็สามารถได้เครื่องมือเหล่านี้ไปทำธุรกิจได้แบบง่ายๆนะครับ ใครไม่มีเวลาก็ทำออนไลน์ไปนะครับ ใครมีใครมีเวลาเยอะก็ทำออฟไลน์และออนไลน์ผสมผสานกันนะครับ ประมาณนะครับไฟตาเน้นทำธุรกิจสองทางนะครับ ออนไลน์และออฟไลน์นะครับ แล้วแต่ทุกท่านถนัดทางไหนนะครับ นี่ครับเว็บไซต์ของเราครับสวยมากนะครับสิบหน้ากากนะครับ ทุกท่านก็สามารถเป็นเจ้าของร่วมกับทีมไฟตาของเราได้นะครับ นี่ระบบข้างในนะผมเองครับชัชวาลชัยวงศ์นะครับ ระบบ นี่ครับเราจะได้ระบบ ถึงไอเว็บไซต์ขยายสายงานนะครับ แล้วก็ training นะครับ training ออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ทุกท่านสามารถดูในระบบนี้ได้แบบง่ายๆนะครับ นี่ครับคนที่เราจะสำเร็จกับ ธุรกิจอย่างนี้เราต้องทำกับผู้นำนะครับ ผู้นำเป็น ต้นแบบให้เรา เราต้องทำสมัครกับใต้องค์กรที่เขามีประสบการณ์เก่งๆนะครับ ออฟไลน์ออนไลน์นะครับ ตัวเราจะได้ข้อมูลไวและเราจะพัฒนาเก่งเหมือนเขานะครับ วันนี้ที่ผมยกตัวอย่างเลยครับ ผมอยากสำเร็จผมต้องเปลี่ยนนะครับ ผมเห็นเริ่มต้นครับ ผมเห็นเจ้าของบริษัทดรสมชาย ดูครับ ท่าน คนที่ว่า สุดยอดนะครับหนึ่งก็รูปหล่อนะครับสองบุคลิกที่ดีนะครับ เหมาะกับคน ผู้ชายมากนะครับ แล้วเป็นนักธุรกิจที่พันล้านนะครับ เป็นตัวอย่างให้สมาชิกของบริษัทจอยคอยหลายท่านนะครับ ผมต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน อย่างน้อยก็ คล้ายๆท่านก็ได้ครับ หรือ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท่านก็ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราอยากสำเร็จนะครับ ผมต้องเปลี่ยนให้ดูดีนะครับ เนี่ยผมต้องเปลี่ยนครับ เหมือนไอดอลนะครับ เป็นผู้นำนะครับ ผู้นำเราเป็นยังไง เราต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยท่านประธานดรสมชายนะครับ คนแรกนะครับ คนที่สองครับ โค้ชใหญ่แล้วครับ อาจารย์ธนิสิทธิ์ศรีบานนะครับ เป็นโค้ชของทีมไฟตาของเรานะครับ ผมก็ ดูครับ เป็นต้นแบบนะครับ เราต้องทำเหมือนท่านนะครับ ทำให้ได้ เราทำได้เท่าไหร่ เราต้องพยายามทำเป็นผู้นำนะครับ เพราะว่าเราต่อไปเราต้องมีองค์กรเยอะ เราต้องเป็นผู้นำให้องค์กรของเรานะครับ ธุรกิจนี้ช่วยทั้งทีมนะครับ ใครเต็มที่เราต้องเต็มที่ด้วยนะครับ นี่เลยครับ การทำธุรกิจถ้าเราอยู่ในทีมที่มีผู้นำเป็นต้นแบบด้วยดี และใช้ระบบให้ระบบทุกท่านทำงานได้ง่ายทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ทุกท่านสามารถทำธุรกิจจอยคอยประสบความสำเร็จในระยะเวลาการสั้นมากครับ แค่ปี สองปีนะครับ ทุกท่านสามารถจับเงินล้านกับบริษัทจอยคอยได้นะครับ นะครับ สามารถติดตามผ่าน youtube ผมได้นะครับ ผมชัชวาลนะครับ เบอร์โทร ชัชวาลชัยวงศ์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ นะครับ เบอร์โดยตรงผมเลยนะครับ นี่ครับ ธุรกิจจอยคอยทำแบบง่ายๆ สามข้อครับ นับ หนึ่ง สอง สาม ได้เลยครับ หนึ่งครับ ลงทะเบียนหรือสมัคร เปิดศูนย์ธุรกิจออกไปนะครับ ศึกษาข้อมูลให้แน่ใจนะครับ แล้วลง ลงมือทำนะครับ สุดยอดธุรกิจครับที่จะทำให้คุณ รวย ได้ภายในระยะเวลาสั้นนะสั้นๆนะครับ เมื่อตั้งใจและทำอย่างเต็มที่นะครับ ระบบสนับสนุนนะครับทีมไฟสตาร์ของเรานะครับ ที่ช่วยให้คุณสามารถทำธุรกิจได้ง่ายและ สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ นี่ไงครับที่ผมบอกถ้าอยู่ในทีมที่ดี ทุกท่านก็สำเร็จได้เร็วนะการเริ่มต้นสมัครนะครับ แค่ สี่ร้อยห้าสิบ ตลอดชีพนะครับ ไม่ต้องรักษาอายุสมาชิก ไม่ต้องรักษายอดนะครับ ไม่ต้องซื้อของเต็มบ้านนะครับ ใช้บัตรประชาชนหนึ่งแผ่นหรือสำเนาธนาคารกรุงเทพนะครับทำบัตรสมาชิกต้องทำที่กรุงเทพหรือไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับ มันจะมีกรุงเทพไทยพาณิชย์สหกรณ์นะครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับ สะดวกธนาคารไหนก็ได้นะครับ การทำธุรกิจนะครับทำเต็มที่แต่ถ้าวันนี้ทุกท่านได้เงินนะครับ ทุกท่านก็โอนเข้าบัญชีทุกท่านนะครับ บริษัทเขาโอนเข้าบัญชีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมแบ่งปันโอกาสดีๆของบริษัทจอยคอยให้ทุกท่านรับรู้ว่าธุรกิจเรามันคืออะไรนะครับ คือห้างขายตรงสะดวกซื้อนะครับ หรือโมเดิร์นเทรดนะครับ ชวนให้ทุกท่านมาเป็นเจ้าของร่วมกับห้างบริษัทจอยคอยนะครับ วันนี้ถ้าทุกท่านเปิดโอกาสให้ตัวเอง ลูกหลานทุกท่านจะสบายไปวันข้างหน้านะครับ ถ้าวันนี้ทุกท่านปิดโอกาสนะครับ วันข้างหน้านะครับ คนอื่นเขาก็มาชวนท่านนะครับ แล้วลูกหลานท่านนะครับจะ ไม่มีอาชีพดีๆของบริษัทจอยคอยทำต่อเนื่องของทุกท่านได้นะครับ วันนี้ทุกท่านสมัครไปนะครับ ทุกท่านก็สามารถสร้างอาชีพของบริษัทจอยคอยไว้ให้ลูกหลานทุกท่านมารับมรดกแทนได้นะครับ วันนี้ถ้าทุกท่านได้เดือนละแสนนะครับ ลูกหลานก็เอาเงินเดือนละแสนเหมือนเราเลยครับ เพราะลูกหลานเราไม่ต้องสร้างทีมสร้างองค์กรใหม่นะครับ ไม่ต้องรักษายอดไม่อะไรครับ แค่เปลี่ยนชื่อลูกเรามารับแทนเราได้เลยนะครับ วันนี้ผมชัชวาลครับชาลีวงศ์ก็ขอแบ่งปันโอกาสดีๆนะครับ ในโลกของบริษัทจอยคอยคอมมิชชั่นหรือในโลกออนไลน์นะครับ วันนี้ผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทุกท่านทำอยู่นะครับ ครับ ใครคิดสิ่งใดขอให้ ได้สิ่งนั้นนะครับ ใครสู้คนไหนสู้ ขอให้คนนั้นประสบความสำเร็จได้รวดเร็วนะครับ ขอให้เป็นคนดีนะครับ รักครอบครัวนะครับ ทุกท่านก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ ใครสนใจธุรกิจจอยคอยสามารถติดต่อผมโดยตรงได้นะครับ ผมก็ถนัดทั้งออนไลน์และออนไลน์นะครับ ช่วยให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเหมือนผมก็ได้นะครับ ด้วยทีมไฟตาของเรานะครับ วันนี้ ผมก็ขอส